สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูค่ะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Three of Pentacles สามเหรียญ Five of Pentacles ห้าเหรียญ Page of Swords เด็กถือดาบ Ace of Swords หนึ่งดาบ The Devil สำหรับนะคะชาวราศีกันย์แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานี่คุณมีการแบบ เหมือนอยากคุยอะไรกับใครเนาะ เหมือนอยากคุย เหมือนอยากสื่อสารอะไรกับใคร แต่มันเป็นการที่ยังดูซุ่มๆ ดุ้มๆ ยังดูจ้องมอง ยังดูแบบ แบบไม่แน่ชัด เหมือนเหมือนคอยดูเขาอะนะคะ สังเกตการอีกฝั่งหนึ่งอยู่ ทั้งที่ตอนนี้ตัวเองก็รู้สึกเหงาๆ รู้สึกว่าตัวเองน่าจะถูกทอดทิ้งอะไรมาแล้วแบบว่า อยากมีการพูดคุย แต่ว่าที่ผ่านมาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มันน่าจะมีในเรื่องของความเป็นเดวิลอะนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะดูคลุมเครือไหม หรือมันดูแบบ พูดไม่หมด หรือต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอะไรอยู่แล้วไหม แล้วก็ ไม่ได้มีการ เคลียร์หรือจัดการอะไรให้มันแน่ชัด มันก็เลยมีการตัดสินใจที่แบบ อาจจะต้อง มีฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ก็ ไม่ดีกว่า ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันดูวุ่นวาย ที่มันดูผูกมัด ก็จะเป็นในเรื่องของการ ที่ทำตัวไม่ค่อยน่ารัก พูดคุยก็แล้วหรืออะไรเงี้ย ก็ยังทำตัวแบบ ทำตัวร้ายๆใส่ ซึ่ง ก็คงไม่ไหวมั้ง ก็เลยไม่คุย อะไรแบบเนี้ย มีการตัดสินใจอะไรแบบนี้ไป ซึ่งทางตัวราศีกันย์เองมีการซุ่มๆมอง แล้วก็ยังคงสังเกตการณ์กับอีกฝั่งหนึ่งอยู่ เพราะว่าอยากให้ยังมีการติดต่อสื่อสารแบบนี้อยู่นั่นเอง อยากคุยอยู่นะ แต่บางทีสิ่งสิ่งนี้ที่เป็นเดวิลอ่ะ มันทำให้แบบไม่ได้คุยอะค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงสถานการณ์ความรักของเขาที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย Queen of Swords ราชินีถือดาบ Seven of Pentacles นะคะ เจ็ดเหรียญ The Star Four of Wands นะคะสี่ไม้เท้า เขาชัดเจนนะคะคนคนนี้ชัดเจนชาวราศีกันย์คนที่คุณถามถึงเขาชัดเจนเขามีจุดยืนของตัวเขาเองเขา ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ มั่นคงนะ ถ้าสิ่งที่มันมีการหยิบยื่นมาหรือถ้าจะเอาถ้วยมาให้อ่ะถ้ามันไม่ได้แบบเนี้ย ไปเถอะ ต้องมาเสียเวลาหันหลังไปละกันอะไรเงี้ยคือคนคนนี้ค่อนข้างมีความชัดเจนมากๆคุณคุยกับคนที่เขามีความ ยืนหยัด แล้วต้องการความสัมพันธ์หรือคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนจริงๆซึ่งตัวเขาเองอ่ะ เออ เขาก็มีความรู้สึกนะว่า อีกฝั่งหนึ่งยังคงอยากที่จะมีการพูดคุยอะไรกับเขาหรืออยากที่จะหยิบยื่นความรู้สึกอะไรให้กับเขาอยู่แต่ตัวเขาเองก็มีจุดของเขาก็คือ ก็ให้ได้ปะล่ะความชัดเจนอ่ะก็ให้ได้ไหมสถานะเป็นแฟนได้ไหมหรือยังไงก็ มันก็เลยเป็นช่วงของการแบบว่าพิจารณาดูก็ถ้าให้ถ้าให้ได้ก็โอเคก็กลับมาคุยกันได้ แต่ถ้าให้ไม่ได้ก็ ก็จะมาทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยอืม คนคนนี้ค่อนข้างที่จะพิจารณาหรือว่าที่ผ่านมานะคือเขาพยายามที่จะแบบ ทำสิ่งที่เขาทำมาเขาต้องการผลของมันค่ะไม่มีใครที่แบบหว่านพืชลงไปแล้วแบบเออมึงไม่ต้องโตนะ แค่หว่านเมล็ดเฉยๆเดี๋ยวรดน้ำให้แต่มึงไม่ต้องโตก็ได้นะมันก็ไม่ใช่ไหมอ่ะมันก็ต้องการผลออกมาแล้วก็เออเอามากินน่ะหรือแบบเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใจปะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการก็คือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนการที่กูคุยกับมึง การที่กูสร้างความสัมพันธ์กับมึงเนี่ยคุยกับมึงทุกวันหรือแบบว่าเออเนี่ย หวังดีกับมึงเนี่ย กูก็ต้องให้กูต้องการให้มึงอะหวังดีกับกูแล้วก็ดีกับกูไงแล้วก็แบบความสัมพันธ์มันก็ไป ในแบบที่เฮ้ยมันเป็นคนรักกันไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นแล้วหนึ่ง มันก็ฟีลประมาณเนี้ยก็ก็ปกติปะเอออืม คุยกับมึงก็ต้องการความสัมพันธ์ปะเออไม่ได้คุยเฉยๆเปลืองแบตบ้าบอไงต่อ เออสถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีกันนะคะในช่วงของเดือน ธันวาคมสองห้าหกสี่เป็นไงมาดูกัน อืม Ten of Pentacles สิบเหรียญ Seven of Swords เจ็ดดาบ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ Nine of Wands นะคะเอ้ยขอโทษค่ะตีปาก King of Wands นะคะราชาถือไม้เท้า The Lover ราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมหกสี่เนี่ย ดูแล้วแบบ ด้วยความรู้สึกที่ยังคงมีอยู่อะเนาะ ด้วยความรู้สึกที่ยังพุ่งพล่านในสาวว่าตัวคุณเองอาจจะมีการแบบ take action อะไรบางอย่างที่ ที่แบบไม่ไหวแล้วที่จะอยู่เฉยๆอะนะ เพราะว่า ไอ้สาวว่าบางทีคนที่คุณนึกถึงหรือคนที่คุณถามถึงอะ คุณจะสัมผัสได้ว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันทำให้ ตัวคุณรู้สึกว่าไม่ได้นะ ถ้าจะอยู่นิ่งๆหรือซุ่มๆแบบเนี้ยไม่น่าไหวแล้วอะไรเงี้ย ถ้าคุณต้องการความชัดเจนกับคนคนนี้นะ รีบๆทำไอ้สาวว่าตัวคุณเองมีความคิดอยู่ที่จะทำมัน คุณจะไม่ซุ่ม คุณจะไม่เฉยๆ คุณจะไม่แอบซ่อนอะไรต่างๆ ความรู้สึกอะไรของคุณแล้ว คุณมีความรู้สึกที่ว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้จะไปทำตอนไหนอะไรอย่างงี้แล้วนะ คือเพราะว่า ดูแล้วคุณยังคงรักและยังคงถูกใจหรือยังชอบคนคนนี้อยู่ แล้วคุณอยากที่จะทำมันจริงๆ คุณคาดหวังในการมีคอมมิชเมนต์แล้วนะ คือมันเหมือนว่าก่อนหน้านี้บางทีคุณอาจจะดูทำตัวแบบงงๆไหมว่าแบบว่าเออเหมือนจะไม่อยากมีใครหรือไม่อยากจะสนใจอะไรใคร แต่ก็คุยได้อยู่นะ แต่ยังไม่มีสถานะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยในช่วงเดือนธันวาคมไปสาว่า คุณคุณจะชัดเจนขึ้นอะถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องชัดเจนอะมันเป็นสิ่งที่มันต้องต้องเป็นแล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะทำมันอะเพราะคุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะไม่ได้ความรักนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูซิ คนที่ชาวราศีกันนึกถึงอะค่ะ ในช่วงของเดือนธันวาคมหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Five of Cups ห้าถ้วย King of Cups ราชาถือถ้วย The Justice นะคะ Ten of Pentacles สิบเหรียญ แล้วก็ Eight of Swords หนึ่งดาบ อืม ไอ้สาวว่านะ หลังจากที่คนคนเนี้ย เขามีความเสียใจหรือผิดเขาเรียกนะผิดหวัง ดูดูน้อยเนื้อต่ำใจ ดูแบบทุกสิ่งทุกอย่างแม่งความสัมพันธ์กูดีมาเสมอ กูเต็มที่ก็แล้ว กูใส่ใจก็แล้ว แต่กูไม่เคยได้ความยุติธรรมอะไรเลย แล้วแบบสิ่งที่กูต้องการอ่ะ กูไม่รู้กูจะได้หรือเปล่า เสียใจมากๆที่ผ่านมาไม่เคยได้อ่ะ แต่แบบ <laughs> ในเดือนธันวาคมหกสี่ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้สถานการณ์ของรักของเขามันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ที่เกี่ยวกับในความสัมพันธ์ ซึ่ง จากที่เขาเสียใจมา คนคนนี้จะจะจะได้รับความรักอย่างถาโถมชอบกล คือแบบจะมีคนแบบอยากรักเขา อยากสร้างความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย อยากเป็นมีคอมมิชเมนต์กับเขามากๆเนี่ย ความยุติธรรมไงตรงเป๊ะเลย เอาอะไรอีกอะคืออยากได้รักใช่ไหม เอารักไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีการตัดสินใจที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้ว การมีคอมมิชเมนต์ของกันและกัน รู้แล้วว่าต้องการ ก็ ก็เอาเลย แล้วก็รู้รู้ว่ารัก แล้วก็รู้อีกฝั่งนึงก็รัก แล้วก็โอเค มามาคบกันเถอะอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนเหมือนดูแบบกลัว กลัว กลัวหายไป กลัว กลัวไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยต้องรีบทำ <laughs> เออ ชีวิตนั่งไงต่อ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีกันนะมาดูกัน Four of Swords ค่ะสี่ดาบ The Hierophant นะคะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ Instant Relationship Cupid นะคะ Deception Support โอเค Acceptance อืม Turn away โอเค สำหรับนะคะ ชาวราศีกันสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณอะนะ ไอ้ความนิ่งเฉยหรือไอ้ความที่มันดูนิ่งๆกันไปอะมันเป็นอะไรที่ มันเหมือนตัวคุณเองก็ก็คิดได้อะนะว่า เอาจริงๆอะ การที่ไม่ได้คุยกันแล้วคุณก็นิ่งไปมันทำให้คุณได้คิดนะว่า แท้จริงแล้วคุณกับเขามันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกันนะและตัวคุณเองก็ ก็ไม่คิดที่จะแบบอะไรอะเขาเรียกอะไรวะ อืม ความนิ่งของคุณมันมีแต่ความคิดถึงเขาอะแหละไอ้สาว่าคุณก็พยายามอยากจะนิ่งหรืออยากที่จะแบบไม่คิดอะไรมากแต่สุดท้ายมันก็ เป็นอะไรที่ยังลึกซึ้งกันอยู่ยังนึกถึงกันอยู่ตลอด บางทีทำตัวเป็นเหมือนเข้มแข็งนะทำตัวเป็นเหมือนเย็นชาไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามแต่แบบแท้จริงแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เฉยชาขนาดนั้นค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันมันแค่นิ่งๆแต่ในใจยังคงรู้สึกต่อกันอยู่ใส่หน้ากากไปงั้นว่าแบบเมินเฉยใส่หน้ากากไปงั้นว่าเย็นชาทำเป็นหันหลังให้ไปงั้นแหละแต่ที่จริงไม่ใช่ มันแค่นิ่ง เพื่อที่จะคิด แต่สรุปว่าพอคิดแล้วไง คิดก็คือคิดต้องไปต่อไง คิดว่าต้องเอาแล้วคิดว่าต้องทำอะไรให้มันชัดเจนคิดว่าต้องทำอะไรให้มันถูกต้องคิดว่าถ้าอยากได้ความรักคือมันก็อยากได้การยอมรับอะมันก็ต้องเฮ้ย มันต้องทำแล้วทำให้มันถูก ไม่งั้นก็ไม่ได้ไอ้สาวว่าตอนเนี้ยอืมมันถึงเวลาจังหวะแล้วที่มีสิ่ง ต่างๆพยายาม support คุณพยายามสนับสนุนให้คุณกับเขาได้ได้มารักกันเพราะว่า มันลึกซึ้งต่อกันน่ะแต่มันไม่ค่อยพูดมันดูใส่หน้ากากกันเนาะไม่ไม่สนใจกันแต่ที่จริงเดี๋ยวคิวปิดจะจัดการอะไรให้เลยนะให้คุณได้ให้ให้ได้มีความกล้าให้ได้มีแบบว่าเออยอมรับตัวเองก่อนอะว่ารักแล้วได้แสดงออกมา อืม ยังไงก็ต้องได้อะเนาะก็ถ้าคิด จะได้กันแล้วก็ก็ต้องได้แหละ อืมสู้ๆนะคะราศีใดดาวลัคนาใดธาตุใดที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกันในช่วงเดือนธันวาคมหกสี่มาดูกัน ยูเรนัสราศีกุม อ่าสกิทาเรียราศีธนู ไฟเออร์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย